พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ วันเสาร์ที่ สี่ ธันวาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด คำพยานชีวิตโดยคุณแอนโทนีแลง นิวเซาท์เวลส์ ออสเตรเลีย ในหัวข้อเรื่อง คืนดีด้วยความรัก อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมปฐมกาลบทที่ สามสิบสาม ข้อ หนึ่งถึงสิบ และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่ได้นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมปฐมกาลบทที่ สามสิบสาม ข้อ สี่ แต่เอซาววิ่งออกไปต้อนรับ กอดและซบหน้าลงที่คอจูบเขา ต่างก็ร้องไห้ คุณแอนโทนีแลงเป็นพยานว่า
ถ้าใครมีเหตุผลที่จะเก็บความขุ่นเคืองเอาไว้ คนนั้นก็คงหนีไม่พ้นเอสาว เพราะยาโคบน้องชายของเขาเองแย่งสิทธิ์บุตรหัวปีไปโดยใช้อุบายและการหลอกลวง แต่เอสาวก็ให้อภัยยาโคบด้วยความรักฉันพี่น้องที่แท้จริง คำอุปมาของพระเยซูเรื่องบุตรน้อยหลงหาย กล่าวถึงการให้อภัยและความรักอันเหลือเชื่อที่พ่อมีต่อลูกชาย ซึ่งทำให้ครอบครัวกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง ทั้งสองเรื่องคือการให้อภัยและความรักรวมกันเป็นการคืนดีกัน ครั้งหนึ่งที่สนามบิน ผมเห็นฝูงชนทักทายกันด้วยการโอบกอด จุมพิต รอยยิ้ม และน้ำตาอาลัย ผมสงสัยว่าคนเหล่านี้อยู่ที่นั่นเพื่อทักทายบุตรน้อยหลงหาย หรือยาโคบหรือไม่ มีความสัมพันธ์ที่แตกสลายมากมายในโลกนี้ จากความเจ็บปวดเหล่านั้น ของประทานแห่งการคืนดีจากพระเจ้าจึงโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัด พระเจ้าเป็นแบบอย่างในการคืนดีด้วยความรัก ผ่านเรื่องราวในพระคัมภีร์ และผ่านทางพระเยซูคริสต์ด้วย ดังที่เปาโลได้อธิบายว่าพระเจ้าทรงให้เราคืนดีกับพระองค์โดยทางพระเยซูคริสต์ เพราะความรักของพระเจ้าและโดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราทุกคนสามารถเป็นเหมือนเอซาวและคุณพ่อของบุตรน้อยหลงหาย เราสามารถพูดได้ว่า ขอโทษ หรือให้อภัย เพราะเรารู้จักความรักของพระผู้สร้างของเราผ่านทางพระเยซูคริสต์ก่อน ข้อคิดสำหรับวันนี้ ชีวิตของข้าพเจ้าต้องการการคืนดี และเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐานเพื่อความสัมพันธ์ที่แตกสลาย ข้าแต่พระเจ้า ขอโปรดสอนข้าพระองค์ทั้งหลาย ให้รักดังเช่นที่พระองค์ทรงรัก โปรดอวยพรข้าพระองค์ทั้งหลาย โดยทางพระวิญญาณแห่งการคืนดี เพื่อที่ว่าข้าพระองค์ทั้งหลายจะสามารถขอโทษ และให้อภัยแก่ผู้อื่นได้อย่างมีเสรีภาพ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ